ธรรมะสบายใจ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของความสงบภายในใจ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ลุงมีเรื่องธรรมะง่ายๆ แต่ลึกซึ้งมาคุยกับทุกท่าน เป็นเรื่องที่พวกเราหลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่บางทีก็หลงลืมไปในชีวิตประจำวันที่เร่งรีบ นั่นคือเรื่องที่ว่า ศีลไม่ได้อยู่ที่พระ ธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัด แต่ศีลอยู่ในกายใจของเรา ธรรมะอยู่ที่สติของเรา ฟังดูแล้วอาจจะคิดว่าลุงจะชวนพวกเราไม่เข้าวัด ไม่นับถือพระหรือเปล่า ไม่ใช่เลยท่านผู้ฟัง สิ่งที่ลุงอยากจะสื่อก็คือ แก่นแท้ของธรรมะต่างหาก พวกเราเข้าวัดทำบุญ ฟังเทศน์ฟังธรรม เพื่อเป็นเครื่องเกื้อหนุนให้จิตใจสงบ เป็นกุศโลบายที่ดีงาม แต่สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงเปลือกนอก เป็นเครื่องมือที่จะนำพาเราไปสู่แก่นแท้ของธรรมะที่อยู่ข้างในตัวเราทุกคน ก่อนอื่น ลุงอยากจะให้ท่านผู้ฟังลองนึกดูว่า เวลาพูดถึงคำว่าศีล เรามักจะนึกถึงอะไร หลายคนอาจจะนึกถึงพระภิกษุสงฆ์ที่ต้องรักษาศีล 227 ข้อ หรือฆราวาสอย่างเราก็รักษาศีล 5 ศีล 8 หรือนึกถึงการไปทำบุญที่วัดใช่ไหม การรักษาศีลเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นเครื่องฝึกฝนกาย วาจา ใจให้บริสุทธิ์ แต่ลุงอยากจะชวนให้มองลึกลงไปอีกว่า แท้จริงแล้ว ศีลนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่ คำว่าศีลในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ข้อปฏิบัติที่เราท่องจำกัน แต่หมายถึงความปกติของกาย วาจา ใจ เมื่อกายของเราปกติไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ลักขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม วาจาของเราปกติ ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดหยาบคาย ไม่พูดเพ้อเจ้อ และใจของเราปกติ ไม่คิดโลภ ไม่คิดโกรธ ไม่คิดหลง นั่นคือศีลที่แท้จริง ลองจินตนาการดูนะว่า ถ้าเราไม่เคยไปวัด ไม่เคยได้ฟังพระเทศน์ แต่เรามีจิตใจที่เมตตา ไม่คิดร้ายต่อใคร ไม่เคยขโมยของใครเลย ชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร แน่นอนว่าชีวิตของเราก็จะมีความสุข ความสงบ ปราศจากความเดือดร้อน เพราะเราไม่ได้สร้างกรรมที่ไม่ดีไว้ นั่นคือการมีศีลอยู่ในกายใจของเราอย่างแท้จริง ลุงเคยเจอคนบางคน เขาอาจจะไม่ได้เข้าวัดบ่อยๆ ไม่ได้รู้หลักธรรมอะไรมากมายนัก แต่เขามีจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ มีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่เคยเอาเปรียบใคร นั่นคือการมีศีลอยู่ในตัวเขาแล้ว ลุงเชื่อว่าทุกท่านคงเคยเจอคนประเภทนี้ใช่ไหม ในทางตรงกันข้าม บางคนเข้าวัดทำบุญเป็นประจำ แต่กลับมาบ้านก็ยังนินทาว่าร้ายผู้อื่น ยังโลภอยากได้ของคนอื่น นั่นก็แสดงว่าศีลของเขายังไม่มั่นคง ยังไม่ตั้งมั่นอยู่ในใจอย่างแท้จริง ท่านผู้ฟังลองคิดดูว่า ถ้าเราไม่มีศีล เราจะอยู่กันได้อย่างสงบไหม ถ้าเพื่อนบ้านเราโกหกเรา หลอกลวงเรา เอาของเราไปโดยไม่บอก เราจะอยู่ร่วมกันได้หรือเปล่า คำตอบก็คือ ไม่ได้ใช่ไหม ศีลนี่เองที่เป็นหลักประกันให้สังคมอยู่ได้ ศีลเป็นรั้วกั้นใจไม่ให้หลงผิด เป็นเครื่องกำกับพฤติกรรมไม่ให้ไหลไปตามกิเลสตัณหา ดังนั้น แม้ว่าเราไม่ใช่พระ ไม่ได้บวช แต่เราก็ต้องมีศีลอยู่ในชีวิตประจำวันทุกขณะ ดังนั้นศีลที่แท้จริงจึงไม่ได้อยู่ที่ผ้าเหลืองของพระภิกษุสงฆ์ ไม่ได้อยู่ที่โบสถ์วิหารของวัด แต่ศีลอยู่ที่การกระทำของเราต่างหาก อยู่ที่เราควบคุมกาย วาจา ใจของเราให้เป็นปกติ ให้เป็นไปในทางที่ดีงาม ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น นี่คือความหมายของคำว่า ศีลอยู่ในกายใจของเรา ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องของธรรมะบ้าง ลุงเชื่อว่าท่านผู้ฟัง พอพูดถึงธรรมะ ก็จะนึกถึงบทสวดมนต์ นึกถึงคัมภีร์พระไตรปิฎก นึกถึงพระเทศนาของพระอาจารย์ต่างๆ ใช่ไหม สิ่งเหล่านั้นเป็นส่วนหนึ่งของธรรมะ เป็นบันไดที่จะนำเราไปสู่ความเข้าใจในธรรมะ แต่ธรรมะที่แท้จริงนั้น ลุงอยากจะบอกว่ามันอยู่ใกล้ตัวเรายิ่งกว่านั้นอีก มันอยู่ที่สติของเรานี่แหละ ธรรมะคืออะไร ธรรมะก็คือความจริงของโลกและชีวิตนี่แหละ ความจริงที่ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เป็นทุกข์และเป็นอนัตตา ธรรมะคือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ชี้ทางแห่งการดับทุกข์ ธรรมะคือความเป็นจริงที่ปรากฏอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปของสิ่งต่างๆ การเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ การเกิด แก่ เจ็บ ตายของสรรพสัตว์ แต่เราจะเห็นธรรมะเหล่านั้นได้อย่างไร เราจะเข้าใจความจริงเหล่านั้นได้อย่างไร ลุงอยากจะบอกว่า เราจะเข้าใจได้ก็ด้วยสติของเรานี่แหละ สติคือความระลึกรู้ สติคือความไม่ประมาท สติคือการที่เราอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ไม่ว่าเราจะกิน เดิน นั่ง นอน ทำงานหรือพูดคุย หากเรามีสติอยู่กับสิ่งเหล่านั้น เราก็จะเห็นธรรมะในสิ่งเหล่านั้น ยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาเรากินข้าว ถ้าเรากินข้าวอย่างมีสติ เรารับรู้รสชาติของอาหาร รับรู้สัมผัสของอาหาร เรารู้ว่าเรากำลังเคี้ยว กำลังกลืน เราก็จะเห็นความจริงว่า อาหารนี้ประกอบขึ้นจากอะไรบ้าง กว่าจะมาเป็นอาหารให้เรากินได้ ต้องผ่านกระบวนการอะไรมาบ้าง เราก็จะเห็นคุณค่าของอาหาร เราก็จะเห็นความไม่เที่ยงของรสชาติ เมื่อเรากินอิ่มแล้ว รสชาติก็หายไป นั่นก็คือธรรมะ หรือเวลาที่เราโกรธ ถ้าเรามีสติ เราก็จะรู้ทันทีว่าเรากำลังโกรธ ความโกรธเกิดขึ้นในใจเราแล้ว เราก็จะสังเกตดูความรู้สึกนั้น เราจะเห็นว่าความโกรธนั้นร้อนรุ่มเพียงใด มันทำให้ใจเราไม่สงบอย่างไร และถ้าเราเฝ้าดูมันไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นว่าความโกรธนั้นก็ไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา นั่นก็คือธรรมะ การมีสติคืออยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความจริง ไม่เผลอไปตามอารมณ์ ไม่ปล่อยใจให้หลงไหลไปกับความคิดในอดีตหรืออนาคต ธรรมะจะปรากฏก็ต่อเมื่อเรามีสติ สติจึงเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะเปิดประตูให้เราเห็นธรรมะในชีวิตประจำวัน หลวงปู่ชาสุภัทโท ท่านเคยสอนว่า ธรรมะคือธรรมชาติ สิ่งที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ สิ่งที่เราเห็นด้วยตา สิ่งที่เราได้ยินด้วยหู สิ่งที่เราสัมผัสได้ ล้วนแล้วแต่เป็นธรรมะทั้งสิ้น แต่เราจะเห็นธรรมะเหล่านั้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีสติ เมื่อสติของเราตื่นรู้ เราก็จะเห็นความจริงที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าเราตลอดเวลา เราจะเห็นความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง เราจะเห็นทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่น และเราก็จะเห็นทางแห่งการพ้นทุกข์ ดังนั้นธรรมะที่แท้จริงจึงไม่ได้อยู่ที่คัมภีร์ ไม่ได้อยู่ที่วัดวาอาราม ไม่ได้อยู่ที่คำเทศนาของพระอาจารย์รูปใด แต่ธรรมะอยู่ที่สติของเรานี่แหละ เมื่อเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน เราก็จะเห็นธรรมะอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา และเมื่อเราเห็นธรรมะ เราก็จะเข้าใจชีวิต เข้าใจความจริง และนำพาตัวเองไปสู่ความสงบสุขได้
ลุงอยากจะย้ำอีกครั้งว่า การเข้าวัดทำบุญ ฟังเทศน์ฟังธรรม เป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นกุศลอย่างยิ่ง แต่สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงเครื่องมือที่จะช่วยให้เราฝึกฝนสติ ช่วยให้เราได้ยินได้ฟังหลักธรรมคำสอนต่างๆ เพื่อนำมาพิจารณาและปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรา แต่แก่นแท้ของศีลและธรรมะจริง ๆ นั้น อยู่ในตัวเราทุกคน อยู่ที่กายใจของเรา อยู่ที่สติของเรานี่เอง เราสามารถปฏิบัติธรรมได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในป่าในเขา ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิตลอดทั้งวัน แค่เรามีสติอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ มีสติรู้ทันอารมณ์ความรู้สึกของเรา มีสติรู้เท่าทันความคิดของเรา นั่นคือการปฏิบัติธรรมที่แท้จริง ลองคิดดู ถ้าเราทุกคนมีศีลอยู่ในกายใจของเรา คือการที่เราไม่เบียดเบียนใคร ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร และเราทุกคนมีธรรมะอยู่ที่สติของเรา คือการที่เราตื่นรู้ในปัจจุบันขณะ เห็นความจริงของสรรพสิ่ง ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต สังคมของเราจะเป็นอย่างไร โลกของเราจะเป็นอย่างไร แน่นอนว่าโลกของเราก็จะเต็มไปด้วยความสงบสุข ความเมตตา และความเข้าใจซึ่งกันและกัน การปฏิบัติศีลและธรรมะจึงไม่ใช่เรื่องยากเลย มันเป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้ทุกวัน ทุกชั่วโมง ทุกนาที แค่เราเริ่มต้นจากมีสติ ระลึกรู้ในสิ่งที่เรากำลังทำ กำลังคิด กำลังพูด แล้วค่อยๆ พัฒนาให้ศีลของเรามั่นคงขึ้น ให้สติของเราคมชัดขึ้น เราก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราอย่างแน่นอน ลุงขอฝากข้อคิดไว้อีกนิด บางทีเราอาจจะรู้สึกว่า การรักษาศีลห้ามันยากจังเลย บางทีเราเผลอพูดโกหกไปบ้าง หรือบางทีเราก็ยังโกรธคนนั้นคนนี้อยู่ ลุงอยากให้ท่านผู้ฟังอย่าเพิ่งท้อแท้ การฝึกฝนเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา ขอแค่เรามีความตั้งใจที่จะทำให้ดีขึ้นในทุกวัน พยายามที่จะรู้ตัว พยายามที่จะมีสติ เมื่อเราพลาดไปแล้ว เราก็รู้ตัวว่าเราพลาด แล้วเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ การปฏิบัติธรรมไม่ใช่การแข่งกับใคร ไม่ใช่การทำให้เราเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในชั่วข้ามคืน แต่มันคือการเดินทางที่เราค่อยๆ ก้าวเดินไปทีละก้าว ด้วยความเพียรพยายาม ด้วยความเข้าใจ และด้วยความเมตตาต่อตัวเอง เมื่อเราค่อยๆ ฝึกฝนไปเรื่อยๆ ไม่นานเราก็จะเห็นว่า ใจของเราสงบขึ้น กายของเราเบาสบายขึ้น และชีวิตของเราก็มีความสุขมากขึ้น สุดท้ายนี้ ลุงอยากจะบอกว่า ธรรมะเป็นของง่าย เป็นของที่อยู่ใกล้ตัวเราตลอดเวลา ขอแค่เราเปิดใจเรียนรู้ เปิดใจรับฟัง และเปิดใจที่จะปฏิบัติ ธรรมะก็จะอยู่กับเราเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ทำอะไรอยู่ ขอให้ทุกท่านจงมีสติ ระลึกรู้ในทุกย่างก้าวของการดำเนินชีวิต แล้วท่านจะพบว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น อยู่ที่ใจของเรานี่เอง ธรรมะสบายใจ ขอให้ใจคุณสงบในทุกวัน